สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอหัวข้องานวิจัย ที่ใช้ศึกษาการประเมินศักยภาพของพื้นที่ในการจัดตั้งศูนย์อพยพผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ขอบเขตของงานนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองขอบเขตใหญ่ก็คือขอบเขตด้านเนื้อหา และขอบเขตด้านพื้นที่ศึกษาค่ะ โดยขอบเขตด้านเนื้อหาเนี่ยจะมี 3 หัวข้อย่อยนะคะ ก็คือ 1. การวิเคราะห์ถึงศักยภาพของพื้นที่ในการจัดตั้งศูนย์อพยพผู้ประสบอุทกภัย ด้วยวิธีการซ้อนทับข้อมูล โดยใช้ตัวแปรในการศึกษาวิจัยที่ผ่านการกำหนดค่าคะแนนของปัจจัยและตัวชี้วัดต่างๆ ด้วยวิธี AHP 2. การสร้างแบบจำลองเพื่อประเมินศักยภาพและความเหมาะสมของพื้นที่ในการจัดตั้งศูนย์อพยพผู้ประสบอุทกภัย โดยมีการแบ่งพื้นที่ตามระดับของศักยภาพค่ะ 3. การวิเคราะห์จากแบบจำลองข้างต้นในแต่ละอำเภอ ว่ามีพื้นที่ที่ใช้รองรับประชากรเมื่อเกิดอุทกภัยได้กี่คน และเพียงพอต่อจำนวนประชากรทั้งหมดหรือไม่ ด้านขอบเขตด้านพื้นที่ศึกษานะคะ คือจะศึกษาทั้งจังหวัดนครสวรรค์ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 9,597.677 ตารางกิโลเมตรค่ะ ตัวแปรที่ศึกษานะคะ จะแบ่งเป็น 2 ตัวแปรก็คือตัวแปรอิสระแล้วก็ตัวแปรตาม โดยตัวแปรอิสระเนี่ยจะแบ่งได้เป็น 8 อย่างก็คือ 1. พื้นที่ที่เกิดอุทกภัยในอดีต 2. ความลาดชัน 3. ความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 4. ความสามารถในการระบายน้ำของดิน 5. การใช้ประโยชน์ที่ดิน 6. ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยรายปี 7. ระยะทางจากเส้นทางน้ำ 8. ระยะทางจากเส้นทางคมนาคม ส่วนตัวแปรตามนะคะก็คือศักยภาพของพื้นที่ในการจัดตั้งศูนย์อพยพผู้ประสบอุทกภัยค่ะ
ในส่วนของวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับจะมีหมด 9 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับทำการประเมินความสำคัญของปัจจัยครับที่ใช้การวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งปัจจัยหลักนะครับ และปัจจัยรองนะครับ โดยใช้เทคนิควิธีการ AHT นะครับ ซึ่งจากขั้นตอนนี้ครับจะได้เป็นค่าคะแนนถ่วงน้ำหนักความสัมพันธ์ของปัจจัยขึ้นมานะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ และขั้นตอนต่อไปนี้จะทำในโปรแกรม ArcMap ทั้งหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนที่2ครับนำข้อมูลเส้นชั้นความสูงครับ เส้นทางน้ำครับ และแหล่งน้ำครับ มาสร้างแบบจำลองความสูงเชิงเลขนะครับ หรือ DEM นะครับ โดยใช้เครื่องมือ Toporaster ครับ ซึ่งก็ได้เป็นชั้นข้อมูลแรกขึ้นมานั่นคือข้อมูลความสูงจากระดับน้ำทะเลนั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่3ครับนำ DEM ที่ได้นะครับ มาสร้างเป็นข้อมูลความลาดชันครับ โดยใช้เครื่องมือ slope ครับ ซึ่งก็ได้เป็นชั้นข้อมูลที่2เข้ามานั่นคือชั้นข้อมูลความลาดชันนั่นเองนะครับ ข้อตอนที่4ครับนำข้อมูลเส้นทางน้ำและเส้นทางคมนาคมนะครับ มาสร้างข้อมูลระยะทางต่อเส้นทางน้ำและระยะทางต่อเส้นทางคมนาคมนะครับ อีก2ชั้นข้อมูลนะครับ โดยใช้เครื่องมือ Euclidean Distance นะครับ ขั้นตอนที่5ครับนำข้อมูลปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยรายปีจากสถานีตรวจวัดเนี่ยมาทำการประเมินค่าเชิงพื้นที่ครับเพื่อได้ข้อมูลปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยรายปีทั้งพื้นที่ศึกษานั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นอีกชั้นข้อมูลขึ้นมานะครับ ขั้นตอนที่6ครับนำชั้นข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นที่ผ่านการประมวลผลแล้วนะครับและนำเข้าใหม่อีก3ชั้นข้อมูลนั่นคือข้อมูลพื้นที่เกิดอุทกภัยในอดีตนะครับ การใช้ประโยชน์ที่ดินและความสามารถในการระบายน้ำของดินนะครับมาทำการ reclassify ใหม่นะครับโดยให้เป็นไปตามเกณฑ์ของปัจจัยที่กำหนดไว้นะครับแล้วทำการกำหนดค่าน้ำหนักความสัมพันธ์นะครับโดยใช้แบบอธิบายครับซึ่งค่าน้ำหนักความสัมพันธ์เนี่ยจะมาจากการประเมินในขั้นตอนที่1หรือวิธี AHP นั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่7ครับนำค่าคะแนนของข้อมูลทั้งหมดในแต่ละพื้นที่เนี่ยมารวมกันนะครับและทำการแบ่งระดับศักยภาพของพื้นที่ครับเป็นระดับมากปานกลางและน้อยนะครับ ขั้นตอนที่8ครับนำข้อมูลอำเภอเนี่ยมาซ้อนทับเข้าไปครับเพื่อให้แบ่งได้เป็นอำเภอต่างๆนะครับและคำนวณหาพื้นที่เหมาะสมในแต่ละระดับและในแต่ละอำเภอนะครับ และขั้นตอนที่9ขั้นตอนสุดท้ายครับ นำพื้นที่เนี่ยมาคำนวณหาจำนวนคนที่สามารถรองรับได้ในแต่ละพื้นที่ครับว่าเมื่อเกิดอุทกภัยน้ำท่วมเนี่ย คนหนึ่งคน จะใช้พื้นที่เท่านี้ตารางเมตรนะครับและ ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย จะเราสามารถรองรับได้ทั้งหมดกี่คนนั่นเองนะครับ
ผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์นะคะ คือแบบจำลองเชิงพื้นที่ที่แสดงศักยภาพ และความเหมาะสมในการจัดตั้งศูนย์อพยพผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ และข้อมูลทางสถิติที่บ่งบอกว่า พื้นที่ในแต่ละอำเภอของจังหวัดนครสวรรค์สามารถรองรับประชากรเมื่อเกิดอุทกภัยได้ทั้งหมดกี่คนตามระดับความเหมาะสมในการจัดตั้งศูนย์อพยพผู้ประสบอุทกภัยค่ะ ข้อมูลที่ใช้นะคะ ประกอบด้วยข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะ 1 คือพื้นที่ที่เกิดอุทกภัยของจังหวัดนครสวรรค์ในรอบ 10 ปี คือตั้งแต่พ.ศ. 2513 ถึง 2562 ค่ะ 2 เส้นชั้นความสูง 3 เส้นทางลำน้ำและแหล่งน้ำ 4 ปริมาณน้ำฝนรายปีจากสถานีตรวจวัด 5 ความสามารถในการระบายน้ำของดิน 6 การใช้ประโยชน์ที่ดิน 7 เส้นทางของถนน 8 ขอบเขตอำเภอของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ 9 จำนวนประชากรในแต่ละอำเภอของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ กลุ่มเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ